สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า พ่อใหญ่แหงกินเฮามัน
ลาบปลาดุกครับบัดนี้
สิลาบปลาดุก ปลาดุกไปตึกแหกับพ่อใหญ่สุกหมู่บ้านพี่น้อง
ไปตึกแหวะ ไปตึกแห ดูกำลังคุ้มส้มอยู่
ได้หลายอยู่เด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนเด้อครับบัดนี้
จ้า
ครับผมหนาหมูจะขึ้นมาจากให้อย่างนะ คุณไปหาผักหญ้าอยู่รถนี่ไหมรุ่นนี้ไหม
มันบ่ค่าแหพี่น้องแหที่โพด
มันบ่ค่าแหผมสาร
แหห่างพ่อใหญ่ปอมแหห่าง
ผมสารใส่อันแหปลาขาวอีไทยไง วันนี้ไปถือปลาดุกใบแล้วตึ๊กตักตึ๊กตักออกหมดตลอด
หลุดปัดหลุดปัดออกสิ
<coughs> นั่น อันนี้เอาสิลาบด้วยครับ
สิลาบ
เอาเดี๋ยวกัดกล้วยมาใส่อีกหน่อยกับข่า
ใส่อยู่ติพ่อใหญ่
ใส่อยู่มันจึงบ่แหย่มันจึงนุ่ม
นี่พอสุกได้ยังพอสุกอ่ะ
นี่ปลาคอติดต้มใส่กัน
ปลาคอสิต้มพี่น้อง
ลาบกับ
มื้อนี้พ่อใหญ่
หัวปลาดุกนี่แหละ
มื้อนี้แม่สุกพายายไปหาหมอสัตว์อันนี้เฮาต้มข่า ต้มข่าสิกินกับ ลาบปลาดุก
นี่ละนี่ก็ต้มดุกเห็นมันเนี่ยขาวดี
แม่น
เนาะเป็นตาแซ่บนี่
ชอบปลาดุกอุ้ยมันเลี้ยงเลี้ยงนี่คนนี้
มันออก งามๆตัวว่า ที่เลี้ยงมันก็บ่เลี้ยงแท้เด้เนี่ยมัน หมูปลาดุก เฮาเลี้ยงเฮาหยังสิเนี่ยโอ้ยเนื้อมันสิเป็นเหลี้ยงๆ
โอ้เสียดายพี่น้อง เอาฝักข่าใส่น้ำยำกินยำข่าใส่น้ำแซ่บ
จะได้ยังค่าบ่ตัวปลูกไว้ครับปานนี้ไหม
มาแล้ว
มาแล้วไอ้โลกแตกอ่ะ
พี่น้องฟักแล้วเรียบร้อยจ้า
ลาบปลาดุกเด้อครับมื้อนี้เขาสิลวกเด้อครับเขาบ่ได้ลาบแบบ
บ่ได้ บ่ได้มูนบ่แม่
แม่นตัว
สิลวกพี่น้อง
มื้อนี้เขาสิลวก
ลวกเนาะขอเอาน้ำเทใส่นี่
ดูหม้อก่อน ฮะ
โอ้ได้แล้วพ่อใหญ่ ใส่
แหว่านี่มื้อนี้ไปบ่ได้เด้อครับมื้อนี้
ฮ้อนมือดิ
มื้อจักเป็นไดดอกเอ้ยเดือนมีนาดอกก็ยังหนาวอยู่นะ
เอาอันตะไคร้ใส่น้ำมันเลยแดงเลยเขียว
นี่ล่ะมันงาม เอา เฮาสิบ่ทันแล้วเด้อครับเทื่อเดียว โอ้ยไฟสูงเดียดเลยวะ จะสุกจักหน่อย สุกหลายเป็นครับพี่น้องบัดนี้
ฟักแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เฮาสิได้
จะปรุงครับ
ปรุงเครื่องปรุงหยังเด้อครับบัดนี้ มา แขกเรามาอยู่แล้วล่ะโอ้มื้อนี้ลาบปลาดุกอีเอ็นเด้อครับบัดนี้ พอสุกว่าปลาดุกอีเอ็นมันนั่นนี่ก็ว่าอีเอ็นนี่กันนั่นล่ะ เพราะว่า
ดุกบ้านน้ำเกินปลาดุกหน้าปลาดุกเอ็นนั่นบ้านเดียวกัน
ปลาดุกหน้ามันเนาะมื้อนี้ ไปสาสั่งตะกี้ก็สากับพ่อกับปู่ สม โอ้ยเพิ่นบ่อัน นั่นดอกเพิ่นก้อยกินเลยดิ ก้อยใส่หมูแดงเลยดิก้อยดิบเลยดิปลาดุกมื้อนี่ ฮะก็ขัวกันลงไปแล้ว บาดนี้เฮาสิ ใส่พริกผงเข้าไป เขาบ่ได้ใส่หลายดอกครับพี่น้องเพราะว่าเขามีตัวสดน้ำอยู่ สำนีก่อน
ใส่จักหน่อยใส่
ใส่อีกบ่ได้ดอกมันมีตัวสดอยู่ เกีย เกียเขาใส่หลายรส มันจังบ่เผ็ด อย่างแน่นอนนี่เนาะ
ใส่ไปตัวอย่างแล้วเดี๋ยวทางนี้
เอา มาแล้ว
ใส่น้ำปลาร้านำจักหน่อยแซ่บๆหอมๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใส่ดิเพิ่นนี่แน่
จังสิหอม
เอา ตามด้วย มาเวอร์นะครับนี่เอ้ยน้ำไหม มันสมหลายกับบ่แซ่บเด้ ลาบดิเฮาบ่ได้ก้อยดิ
โอ้
เอา
โอ้น้ำไหลเลย คนๆๆพ่อใหญ่บัด
คนซ้ำนี่คนสิซื้อดอกนี่บัดนี้เฮาสิใส่ เครื่องปรุงเด้อครับบัดนี้คือหอมตะไคร้ ไข่ก็มีหอมแดงก็มี
ครับ เฮ็ดปลากินแล้วคนที่ห้ามกินเฮียนเด้
ฝนตกบ่เลิก ฝนหลงฤดูไปทั่วทีปทั่วแดนนี่ตอนนี้โอ
มืดมามืดมาคักแล้ว
กำลังแดดแล้วออกเลย
้ย
มืดมาบักคัก
ทางเป็นผู้คุมด้วยครับตัวนี้ท่านเห็นกันอยู่ นี่มุยไปเหมือนนี่แม่มุยไปหาหมอบ่เป็นหยังดอกบ่ได้แม่โว้ยหมอเกิดพ่อ กินฮอดหมอพะนะไปอาดลาดเลย
สงสัยหมอเสียเห็นบ่บุนำหาหมอ
นำหาหมอ
คนหน่อยเด้อครับบัด อย่าไปใส่น้ำหลายเด้อ กันลาบปลาเฮา ใส่น้ำหลายเขาสิเอิ้นว่าป่น
หอมใช่ปะ
หอม
คัก
เป็นตาแซ่บคักอีหลีเด้พ่อสุก
โอ้ยผู้ใดลาบบ่แซ่บก็ซ้ำ จะไปเฮ็ดเสียเด้อปลา หมู่นี้มันเป็นปลาเฮาบ่ได้เกลี่ยเหงื่อเกลี่ยอาหารหัวหอกอาหารเด้นี่ ฮะ <coughs> กินกันน่ะบ่ ถ้ากินก็ต้องซิมละจังสิรู้จัก
เป็นไงพ่อใหญ่
โอ้ย มันก็เป็นแสบไปเลยวะเฮ้ยจังไหนวะ
แซ่บ คือเป็นแซ่บไปเลยพะนะเอาซิมๆพอสุก
เสียมึงนะเสียตัวเด้อพอ
ทำมันแสบไปเลย
แซ่บไปเลยพะนะเลาว่า
สิใส่หยังอีกก็จักสิใส่เนาะ
เนี่ย
พอดีแล้วแม่นบ่
เอาอีก
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้า เอ้ย
มาตักก่อนดอก
เออตักก่อนมันจั่งสิบ่ฟก
คือจังบ่เป็นแต่ใส่หลายคือจังได้หลายแต่นั้น
เนาะ
ได้อยากตรงนี้
ป๊าดน้ำคือเป็นตาแซ่บคักแท้พ่อสุก
เฮ้ยหน้าขาววังตรงเนี่ย
อ๋อ แซ่บๆ
ปักมือคนว่าซั่นกับน้ำเรียบแมวโอ้ยมาสั่งหลายแต่เนาะซั่นเนาะว่า
ต้มสุก แกงสุกโบราณตัว
ได้ปลาข่อได้ปลาดุกพี่น้องไปตึกแหมาได้มื้อวาน
มาใหม่ๆสดๆ
มื้อนี้บ่ไป มื้อนี้พอให้พอยศไปเด้อมื้อนี้
<laughs> พอหยุดก็ไปบ่บ่ออกจากหม้องได้บ่บุ <laughs> เออ
หยด ไปว่าโอ้พอหยดก็ได้
เขาต้องแก้กันมื้อนี้พอยศไป
น้ำขาวตรงวะ
โอ้ ใส่บักขามดิบพี่น้อง
ลูกโดดก่อน
แซ่บๆนำกัน
นี่
หนาวมาเนี่ยจักเป็นไดดอกเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเลยพี่น้องเป็นคือกันบ่เนาะเนาะ
แซ่บ อันนี้ลาบปลาลาบปลาดุกเด้อพี่น้อง
ตาดุกเอาเลยบ่
เออเอาเลยเทเลย
เนาะ
จัดเลย หลับคุยเล่นมันหลับจำ
หมอหูหนวกตัวนี้มาเฮ็ดติ
เออ
ขาด
นั่นแหละเอิ้นหมอหูหนวก
เอ้ยพี่น้องลาบปลาดุก เอ้ยพี่น้อง
เราก็จิ้มน้องนี่นะ
<laughs> ถิ่มบ่ได้เด้กัปตันมาดูพี่น้อง
กัปตันมาถือบ่แง่เราดิ
ลาบปลาดุกอันนี้ต้มปลาโอ้ยพี่ผักมีต้มข่ามีผักหลายๆอย่าง
ต้มปลา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ปอดอ่อนแต่ว่าข้าแม่
อืม
ข้าหัวนิดหน่อยมาปลูกหัวใหญ่คักแต่ว่า
อืมอ่ะ
มาเด้อครับพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อครับวันนี้ก็ได้
ดินมันหลวมดอก
โดนก็มาเสียใจก็มา
เจอดินทรายนี่
แม่อ้วนแม่พร เฮาผู้ทุกคนนะครับ หรือว่าทางพ่อน้อยมื้อนั้นละยัดก็มาเด้อเพื่อนเอ้ย เจ้าว่านตัวมันหนาวอีกแล้ว
<laughs> สงกรานต์สิมาได้โอ้พ่อยาเอ้ยหนาวเด้อหนาวเด้อสารคาม
โอ้ หนาวปานใดก็ต้องมาแล้วสงกรานต์เพื่อนเอ้ย ต้นรักต้นรักมามามา เรียกว่าทุกผู้ทุกคนละไอ้แน่นเฮามื้อนั้น
หนาๆเต้าหดกันมันจังม่วน
ตุกเต่าห้อยแน่นในบูมกอบมา อันนี้ก็ผมน้ำเฮาก็หาแบบธรรมชาตินี่ละ บัดนี้เขาเฮาสิพอกินบ่หนูก็กินซอยคักแต่บัดนี้เอา ป๊าด โอ้มันก็ลืมเอาเงินนำแม่ท้องไปอัน ไปเอาตัวบัดใดไหมเคยเฮ็ดแบบนี้ดิ เขาเอาน้ำใส่เขาเอาน้ำใส่อันจานไว้ ใส่ถ้วยไว้ เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นสิออกมากินน้ำดอก หนูบ่แม่นหนูอัน ผูกที่บัดนี้คันหนูผูกมันบ่ยากดอกพอสุกลบเยาให้ได้ หนูบ้าน แม่งน้ำ เอาไป ใส่เสมียจังนั้นกันเหรอ
เด็กถึงว่าไม่ต้มปลาต้องแซ่บเหรอ
แม่น
<coughs> น้ำซุปนะ เอา
เอ
ก้อย้
ย
ก้อยปลา
อ่ะ ผักกับหลาย อ่ะใส่ไปกันไปน้องพอยิงเขาจะน้ำเอา
สุดยอดเลยน้ำซุป ต้มก็ต้มพอดีเลย
แซ่บคักวะ
สมุนไพรมันหลาย
ผักสังผักสัง
ต้มก็สมพอดี
ผักสังดอกสัง
ลาบตัวตลอด
ใจมาอยู่น้ำปอบปอม2 ปี 3 ปีไปทางใดคนถามหาแต่งบุญอยู่ จักคนหลาย คนเกิดจักหลายบ่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เตี้ยก็ถาม
เออ
สนใจไปทางใดพะนะ
โอ้ยเพิ่นไป เห็นเฒ่าแก่อยู่กรุงเทพแล้วซั่นน่ะว่า โอ้
แก่หนาวแก่หนาว ลุกเข้าไปค่ำนี้บอกมันท้องบ้า ไปตกทางสารคามหมดเลยมาทางนี้
ต้องการ ใจมาบ่ล่ะ ใจมา โดนมาเอาแนวมา ยองกันอยู่เดือนม่วงเฮานี่ล่ะ
แม่มุ้ยบ่ได้กินลาบปลาดุกเลย
ได้กินเก่าล่ะเฮาเลี้ยงไว้หรอไหม นี่หนองกันไหม
แม่นบ่ปู่
น้ำบ่เบิดบ่มันบ่เบิดหรอก
มา
<laughs>
แต่คิดว่า
มันเหลืออยู่
โอ้ยผักกินยากยากครับพี่น้องน้ำครับ
ไปกินแน่มันกิน
มันก็หอมนี่ล่ะถือกันดีคือหยังดิ
แนวมีน้ำเนาะ
ครับ แซ่บอีหลีตอนไปสุกลาบ สดต้มพอสุกปะ
มีลาบก็ต้องมีต้ม
เออต้มคักๆบัดนี้
ต้มก็ต้องมีลาบ
กินกับต้มข่าบัดนี้ถูกกันคัก
น้ำแดงจม
เออโอ้ พักกันพักกัน
ต้มข่านี่แซ่บ แต่กี้บ่มีข่าพ่อสุกเอ้ยไปหาหลอยแต่ของเพิ่นมาต้ม ใส่ของเพิ่นหน่อได้หลายเนาะ เอามาต้ม
เพิ่นไปเห็นเพิ่นที่จับเอาแล้วเอาคักเนี่ยเนาะเอามาใส่กินกับไข่แน่เอามาต้มมันก็เบิดซั่นแหล้ว
บัดของเจ้าของบ่มี อยากบัดของเจ้าของมีบ่อยากบัด
นี่นะเขาเอิ้นว่าบ่อึดบ่อยากหันบ่ผิดตำราเขาเจ้าเว้าไว้ที่
มื้อหนึ่งเอาไป พุ่นน่ะเข้าตลาดของเฮาเป็นมัดเขาเจ้ามัดไว้
ว่า
อ่อนๆเอามาตก
เขาเจ้าลอกเด้
มันเขาเจ้าลอกก็ล้ำมันน้ำได้
เขาเจ้า
บ่มันมีข้าวหัวแดงดิหมู่เขาเจ้าขายนี่
ลอก เขาเจ้าลอกล้ำมันไหม
มันมีพันธุ์ดิ
เจ้า
เขาเจ้าเฮ็ดดีดี
ลอกล้ำมันออกเนี่ย
เขาเจ้าลอกเขาเจ้า เอานะจิเฮ็ดดีๆแม่เบิ่งใน โทรศัพท์มา
คือเขาสิเป็นเฒ่าแก่คาเด้อ เขาปลูกอ้อมเบิดเลย
เอาพี่แล้ว
เออ
เอาหน้าบ้าน
คือคานี่มันก่อใหญ่เฮาเฮ็ดจังไดมันก็บ่หมดมันง่ายเด้บ่ล่ะ ก็แต่ว่ายายมันเฝ้าขึ้นคนฉะนั้น ตัวดินซีนบ่ขึ้นดอก
ได้รวมๆ
เออ บ่พรวนดินใส่ให้ว่าซั่นเว้ยมาใส่อีกเอา
ดินใต้รวมๆมันงาม
กินน้ำตัวบัดนี้
มัน
แม่น
นอมันก็ใหญ่ดีตัวพ่อ
แม่น
แล้วมันดันออกเลย
เพิ่นเอา อันนั้นนะ
บ่นี่ไปจำได้ว่า
เพิ่นเอาแจบมาใส่
ไป
ดินมันหลวม
อืม
เนี่ย
แววของเพิ่นอยู่หั่นล่ะมันหัวน้อยโพดหัวส่ำนิ้วก้อยนี่ ก็เลยว่ามาปลูกไว้ก็น่าน้อยก็สร้างมันโตเทียมันได้อยู่ได้กินว่ามันคาด ว่ามันคาผู้
อาหน่อย
<coughs> บัดมาปลูกมันเป็นนั่นมันเป็นคาบาดมัน
อาหน่อยเฮามาปลูก
หัวใหญ่
หม่องดินงามๆหม่องดินหลวมมันก็เป็นใหญ่คือเก่าพอ
เปียกอยู่
ซุมื้อนี้ใหญ่คือเก่า
นี่เขาเด็ดให้เราได้บัดนี้
ฝนตกห่ำแม่หมวยแล้วบ่สุก
เขา
มันหนาวเปลี่ยนนี่แล้วหนาวเป็นเปลี่ยนนี่นั่นคันฮ้อนก็ฮ้อนคักก็หมู่นี่
อยู่ทางตลาดมันมืดคักแล้วนะ
เขามุ่งหาหกสั้นพุ่นดอก
ตกแห้งๆนี่แม่ทางคนนี่ไต่อึ้งหมดหรอก
เขาได้กินอึ่งไหมทางอื่นไหม
นั่นแล้ว บ่ผิดคือความผมบอกไอ้เด้ บัดนี้เขาจะอึ้งมาขายเฮานำแม่นผมบอกอีหลี
คันน้ำซึมมาหอดมันนะครับมันบ่ออกหรือเปล่าอึ่ง มันอยู่บ่เลิกเด้อ
มันนี่ล่ะ
ปลาดุก
เขาเรียกมันคือตัวน้อย มันขายแหบ่สุกด้วยแหผม บอกหมด3ตัว4วันรุ่นนี้
นี่ละรุ่นนี้มันจังกิน้แซ่บ
โอ ยแม่ง
ตัวใหญ่หลายมันบ่แซ่บ คนไปซื้อตลาดปลาดุกบ้านปลาดุกอุยปลาดุกนาก็สิเอาแต่ตัวส่ำนี้เด้แต่ว่าหมากนี่มีใหญ่
แม่น
ส่ำแขนส่ำหยังขึ้นไปมัน
ไปถามแล้วปลาดุกเลี้ยงคือกันหันโตส่ำนี่บ่แพง
เนี่ย
หันตัวใหญ่บ่แพงไหมคือเป็นซั่น
น้ำหนักมันเบา
มึงเพิ่นเลี้ยง
อืม
เพิ่นมาขายเป็นโล เพิ่นก็ต้องเอาตัวใหญ่มาขายด้วยบัด
เออ
เอาตัวน้อยมาขายมันก็ได้หลายตัวมันก็ได้ราคาหน่อยมาก
ตัวน้อย
ผู้เลี้ยงน่ะมันลุกขึ้นน่ะ
ตัวใหญ่โลละ80 บาท ตัวน้อยโลละ150พะนะเอาคือขายบ่คือกัน
หนูน้อย ปลาดุกน้อยแพงกว่าปลาดุกใหญ่เด้อ
อืม แม่น
ไก่มาตอง กล่องไก่ก็ได้
เนี่ยเขาจะปอกเนี่ยไปขายเนี่ย แต่ปลาลูกคอคือกันแหละมันบ่กันคนเจ้าไปขายมันก็แพงกว่ากัน เนี่ย พอได้เดจ้ะ
เขาเจ้าปอกเอาแต่ยอดกับหัวอ่อนแหมใส่กันแหมแล้วบัดนี้เฮ็ดเป็นวง
เป็นมา ครับ อืม
อ๋อ
แซ่บว่าลาบก็สดๆ
บ่ว่าอีกเด้ว่า
ตัวเฒ่าเจอเบิด
บ่แซ่บแต่คนป่วยบ่ว่าอีกเด้คนป่วยเพิ่นยังแซ่บครับ มาเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยู่โรงพยาบาลเฮาก็ได้ก็ เฮ็ดจังได๋เฮาก็ต้องกินนะครับเขาเจ้ามาจางเฮากินจางก่อน เคยเว้ากับหมอแล้วหมอก็ว่าโอ้ยกินจางบ่แล้วเด้ครับขอน้ำปลามันบ่ได้เดิเพิ่นว่า
กินได้แต่ตอนปลาต้ม
หมอก็กินจางบ่ได้คือกันล่ะเพิ่นว่า
เนี่ยมันบอกต้มไปหลายๆว่าติ
สิมื้อแล้วบ่นะ
บ้านต้มแล้วบ่กิน
อืม
มันฮอดลูกโดดมา พริกต้มแล้วมันคือว่าเผ็ดว่ะพ่อ
หาว่า
โอ้ย
ที่เมืองอีหลีเด้ <laughs> บ่มันตัว มันต้มแล้วมันคือว่าเผ็ดนั่นดอก
มันหนังมันหน่อยอ่อนมันจ้ะ
ความเผ็ดออกนี่ตัว
นี่มันความเผ็ดมันออกเบิด
อืม
มันล้วนสิบ่ได้ต้มกินอยู่พริกเฮา
ว่าล่ะความเผ็ดออกเบิด ผักสัง
แม่นกินส่ำนี้ผักสังจังหอมกินยอดอ่อนมันบ่มีความนั่นมันออก
ผม แม่น
ความหอมมันทันมีตัว
นี่พอดี
มันเป็นมันๆตัว
แม่น ลาบหมูเจ้าใส่เลือดหลายๆเอาผักอันนี้ล่ะยำให้เฮาบัดนี้
อากาศก็จะมันดีซะมื้อ เดี๋ยวหยังน้อมื้ออื่นนี่นะ
อากาศจังซี่
แดดง่ายบ่เนาะ
อากาศจังซี่ผมบ่ไปหาปลาเด้หนาว
หลายมื้ออยู่เด้พ่อสุ ฮอดวันที่เท่าใด20
วันที่20
ปลา
21บ่ เดี๋ยวนี้มาอีกมื้อหนึ่งซุหนึ่งว่าฮอดวันที่30พุ่นเดะ
20เซาซะสิพาแม่มื้อไปหาหมอนี่ขี่รถยากวะ
อืม บ่เป็นหยัง ถ้ามันหนาวเฮาก็บ่ตึกแห เฮาก็ใส่เบ็ด ใส่ดังกับปลาทุนปลา ปลาดูบัด
มันก็บ่เป็นหยังนี่พ่อแต่ถ้าอากาศช่วงนี้คันเรา ไปฮอดหนองหม้องเอาแท้ๆมันก็บ่ปานใดเดะหั้นเราลงอีหลี
ว่า มีป่ามีหยังโอ้ตัวสู้กันบักดูเดือดกันปาด เพิ่นเบิดสิบ่สับข้าวคักไหนนี่มะ
เหมือนจั่งแพ
หลายอยู่
นั่นกินคันกินช้าบ่ได้เดะ มันขึ้นโคลนแล้วมันนั่นเดะมันบ่
เปิดเราไปเที่ยวใส่
อันพากันอั่น
ดินหลวมๆ
คั่วปลาน้ำแม่ยายมอนเลามาขอน้ำล้างปลา ไปเทใส่ต้นไม้เลาว่า
แต่แม่ของเพิ่นอยู่ดิ โอ้ย
อือฮึ
หัวปลาดุกข่อย
แม้บนหัวปลาคอนี่ กำลังไข่เดะ
โอ้ๆๆๆ
อยากได้สักตัวใหญ่กินเบ็ดผมมื้อวานนี่บ่ได้จักตัวได้ตัวเดียว มันตัวใหญ่อยู่ป่ามัน ผมก็ว่ามันผูกดีอยู่ที่เสียก็ได้
อยู่ใน อยู่ซุ้มแรกล่ะ
ถูกดีก็สร้าง
โอ้
มันขอ ปลากินเหยื่อลอยมั้ง
หลังหนึ่งเนี่ยอ้าซาวาเลยไหม
ปลากินเหยื่อลอยมันขอมันมีตรงนี้พอ
แม่นมันบ่ก่อหรอก
แม่นแต่เราใส่เบ็ดโฟมเบ็ดหยังเนี่ยขี้ไก่เดือนหยังก็ไป
แม่น
มันอมแล้วมันอื่นเข้าไปในท้องหมดเด้จังไปฆ่าเด้
มือก็จะจำปาก
อันนี้มัน เหยื่อลอยมันสวบเด้มันบ่ได้อื่นเด้
แม่นมันสวบปุ๊บแกะจำปาก
นั่นล่ะ
ที่มันไม่ต้องไปเห็นว่า บ้านเป็นน้ำบุญ
มันเป็นน้ำบุญไปแบบนี้ไหม
มันเปียกๆกันไหมคันเบ็ดไหม มันใกล้สิหลุดแล้วบ่ได้มันหลุดเลย เห็นคนดินบักใหญ่เลยเหรอ โอ้ตัวใหญ่เลย บ่ต่ำก็หาขีด ปลากินเบ็ดเต้าตัว
เดี๋ยวยังไงเขาเจ้าจกแล้วเขาเจ้าเป่งลงหม่องจกน้ำมันเหลือหน่อย มันเขิน หม่องป้าพักกวาดพักหยังไว้แล้ว
เออก็จบเปียงมันหมดแล้วเนี่ย
มันก็เหลือแต่บวกแค่นั้นมันก็เข้าซุ่มเฮาก็ล่ะมันจังไปรอมัน
ลูกชายผู้น้อย พอจับไว้คือการ์ตูนเมียก็นั่งเบิ่งอยู่หัววันจกมาโอ้สะสะสะเฮ็ดดีดีวะ
เฮาเฮ็ดทางมันไว้อย่าไปย้านพอ
ไปทางมาอยู่สิ
ห้างป่า
เดี๋ยวมันเข้าหังเฮาเฮาก็ไปเอาตัว
เอาไปให้เฮาแบบ
บ่
โอ้แซ่บคักพี่น้อง
หากิน กับเครื่อง แซ่บเลย
เพื่อช่วงสุดใจอยู่นะหมู่นี่โหได้ไปล้อมปลาเขาใหญ่ญี่ปุ่นจักเที่ยบ่
อยู่ไส
ทางห้องมา
บ่
บ่ได้ไปเนาะ
เดี๋ยวไปล้อมแต่ไอ้ทางหน้าพญาคูนเด้คู่ขาดหม่องไอ้เฮา
โอ้แม่นๆมื้อนี้เขาว่าซุ่มเอาหน่อยแล้วว่าซุ่ม
หม่องปลาเฮางาม
ลุงปอมหั่นซุ่มเก่าเล่านั่น ปลาอยู่หั่นล่ะบัดเนาะมันก็อยู่กันเนาะ
น้ำมันบกหม่องใดมีไม้มีเหือมันก็อยู่หั่นล่ะพ่อ
แม่น แม่นตุใจมา ตุใจบ่ทันได้ไปช่วงเขาไปล้อมอยู่ห้องเนาะโอ้ตุใจบ่ได้เฮ็ดหยัง พุ่งลงไปหาจับเอาแตะปลาดำดังอยู่ซำบ่สุก <laughs> ปลาก็มันตัวน้อยนะมัน แม่ละโล2โลมันมันบักรุ่นพี่เนาะ เอาครับพี่น้องมานี่ก็ได้ เฮาก็หาอยู่หากินแบบธรรมดาบ้านเมืองเฮาล่ะ มื้อนี้ก็บ่ค่อยปานใดเพราะว่าแม่มุ้ยเพิ่นก็พาพี่พาน้องไปหาหมอทำหมอซะก่อน มื้อรุ่นก็จังเว้าจังว่ากันเฮาสิไปไสมาไสก็จัง ฝากกันเด้อครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ไปว่าไดที่กับฟ้าครึ้มฟ้าเป็นมัวๆคือฝนสิตกสิหยังนี่ล่ะ เฮาตั้งหลักไว้ว่าชาติไฟไว้บ่เที่ยฝนตกแฮงอีหลีเฮา บ่เที่ยอึ่งก็เฮาก็สิได้ไต่อึ่งกันตัวบ่ว่าคือเพิ่นนี่มันบ่ล่ะ เอาแต่มื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพี่จ้าน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ